สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด เดือดพลั่ก โฟกัส อนุสรณ์ ฉะรัฐบาล แจกแหลกตอนปกติ แต่พอน้ำท่วมดันขอรับบริจาคนำงบจัดการม็อบไปช่วยได้ไหม จากกรณีธีรภัทร ประยูรสิทธิ ปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่า ตามที่ได้เกิดสถานการณ์น้ำท่วมฉับพลัน และน้ำไหลหลาก ในพื้นที่ภาคใต้ของประเทศไทย เป็นเหตุให้เกิดอุทกภัย ในพื้นที่จังหวัด 11 จังหวัด คือจังหวัดชุมพร กระบี่ สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง ตรัง สตูล สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ทำให้ประชาชนได้รับผลกระทบ บ้านเรือนและทรัพย์สินเสียหาย รวมทั้งมีประชาชนเสียชีวิต โดยพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีมีความห่วงใยพี่น้องประชาชน ผู้ได้รับผลกระทบเป็นอย่างมาก จึงมีบัญชาให้ภาครัฐเร่งให้การช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยอย่างเร่งด่วน ซึ่งในส่วนของรัฐบาลได้มีงบประมาณปกติของกระทรวงมหาดไทย ให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากเหตุสาธารณภัยต่างๆ ที่เกิดขึ้นอย่างเร่งด่วนเบื้องต้นอยู่แล้ว สำหรับการช่วยเหลือเยียวยาเพิ่มเติม รัฐบาลได้มีกองทุนเงินช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัย นายกรัฐมนตรีที่ได้รับเงินบริจาคจากพี่น้องประชาชนทั่วไป โดยคณะกรรมการกองทุนเงินช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัย สำนักนายกรัฐมนตรีได้ช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยดังกล่าว ตามเกณฑ์ที่กำหนด ธีรภัทรกล่าว และยังกล่าวอีกว่า หากพี่น้องประชาชนต้องการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในภาคใต้เพิ่มเติม เช่น การจัดหาเครื่องอุปโภคบริโภค ยารักษาโรค เครื่องใช้อื่นๆที่จำเป็น และการซ่อมสร้างที่อยู่อาศัยเพิ่มเติม สำนักนายกรัฐมนตรี โดยสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี ขอเชิญประชาชน ร่วมบริจาคเงินสมทบ เข้ากองทุนเงินช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัย สำนักนายกรัฐมนตรี บัญชีธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน สาขาทำเนียบรัฐบาล เลขที่บัญชี 067 0 06895 0 โดยผู้ที่ร่วมบริจาคเงินสามารถนำใบเสร็จรับเงินการบริจาคไปลดหย่อนภาษีได้ด้วย ล่าสุด นางสาวโฟกัส จีระกุล นักแสดง เกมเมอร์ชื่อดัง ได้โพสต์ข้อความผ่านเพจส่วนตัว ระบุว่า เอางบประมาณไปสร้างรัฐสภาได้ เอางบประมาณไปซื้อรถน้ำแรงดันสูงได้ เอางบประมาณไปซื้อตู้คอนเทนเนอร์ได้ แต่ไม่มีงบประมาณที่จะช่วยภาคใต้ได้ ถามว่าอยากบริจาคไหม อยากอยู่แล้วค่ะ อยากช่วยคนที่เดือดร้อนอยู่แล้ว แต่อยากถามลุงกลับค่ะ 1. มันใช่หน้าที่ประชาชนไหม 2. งบประมาณนำไปใช้กับอะไรจึงไม่มีไว้ช่วยผู้เดือดร้อน 3. สามารถแบ่งทหารและงบประมาณที่มาจัดการม็อบลงไปช่วยเหลือภาคใต้ได้หรือไม่ 4. นอกจากการเชิดชูสถาบัน ลุงทำอย่างอื่นเป็นไหมคะ 5. นอกจากรักสถาบัน ลุงรักประชาชนด้วยไหมคะ กรุณาตอบคำถาม 1 2 3 4 5 ให้ประชาชนฟังทีค่ะ ด้วยความเคารพ ขอบคุณค่ะ ด้านนายอนุสรณ์ เอี่ยมสะอาด รองหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ได้โพสต์ข้อความผ่านทวิตเตอร์ว่า แจกแหลกตอนปกติ แต่คิดหนักตอนเกิดวิกฤต น้ำไม่ท่วมโชว์ป๋า แต่น้ำท่วมดันขอรับบริจาค #ราษฎร #ขีดเส้นตายไล่เผด็จการ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก The Standard และมติชน อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ